โอ้ยยังอยู่นึกว่าหลุดอีกแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพบกับผมนะครับช่างณเดชน์จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยมาดูการ หาปลาแบบวิถีพื้นบ้านอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยก็คือการ กักร่างหว่านแหเนาะกักร่างทอดแหครับภาษาตราดนะ ก็มากับทีมงานลุงๆน้าๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะหมานไม่หมานเนาะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงฮะไปกันเลยนี่นะครับเนี่ยเป็น อวนตะข่ายแบบนี้นะครับแล้วก็ กักข้ามคลองไว้เนาะแล้วก็กดตีนนะครับภาษาตราดเนี่ยเรียกว่าร่างนะครับ การกักร่างหว่านแหเนาะก็จะกักเนี่ย สองฝั่งนะครับฝั่งนี้ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งครับหมายเนี่ยเป็นคลองธรรมชาตินะครับ ซึ่งหน้านี้นะเป็นหน้าแล้งนะครับน้ำก็น้อยเนาะ คลองก็เหลือน้ำไม่มากเท่าไหร่แล้วครับก็ จะมีการทำเขาเรียกว่าอะไรก่ำไม้ทำโกมไว้นะครับก็คือ รอให้ปลาเข้านะครับเนี่ยแต่ว่า ผมรื้อ กับ น้าๆลุงๆทีมงานกันออกหมดแล้วนะก็เดี๋ยวจะทอดได้เลยครับ ตอนนี้ทุกคนก็ไปเอาแหของตัวเองเนาะปากใครปากมันนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะมีคลิปสวยๆให้เพื่อนๆดูกันไหมเนาะวันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ให้ลุงหมออุ๊ดเป็นพระเอกเลยนะ <laughs> ลงก่อนเพื่อนนะ ดูว่าเดี๋ยวลุงหมอจะเอาปลาใหญ่ๆสวยๆมาโชว์กล้องครับรอลุ้นด้วยกันนะ เริ่มลงเริ่มจะหว่านกันแล้วนะ หมายเป็นคลองธรรมชาตินะครับนี่ <laughs> พรานมิตรมาแล้วนะ ไม่เคยพลาดนะ วันนี้จะเป็นพระเอกหรือเป็นพระรองอะหนูเจ้าถิ่นอยู่นู่นนั่นน่ะยืนกลางแหอยู่นู่นฮะ ลุงหมอโดนแล้วนะครับก่อนเพื่อน <laughs> มาดูนะ วันนี้แหใหม่ด้วยนะใหญ่กว่าเดิม <laughs> นอนงอนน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 อนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว โอ้สวยฮะนู่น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  ลุงหมอโดนก่อนเพื่อนแล้วนะอุ้ย ตะเพียนครับสวยเลยนี่ นี่ครับมาแล้วโอ้ นี่ <laughs> เฮ้ย ใช้ได้ครับหนึ่งตัว <laughs> อายุหากินแบบพื้นบ้านนะ พานมิตรก็ลงแล้วนะครับสิงข้างล่างนะ ไม่ต้องรอขึ้นใช่ไหมสุ่มก่อนใช่ไหมปากแรก ล้างแหล้างแห เดี๋ยวดูนะ คือดินไอ้พื้นล่างนั้นเป็นพื้นทรายไม่ค่อยพุนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้งมเนาะถ้าปลาไม่ใหญ่มากนะครับก็จะทอดสาวเป็นแหเผาเนาะ
ถ้าปลาไม่ใหญ่ถ้าไม่ดิ้นจริงๆงมมันล็อก
<laughs> เมื่อวานไม่ได้ถ่ายนะจัดปลาตะเพียนมาเกือบ2 โลฮะ <laughs> วันนี้จะได้ใหญ่ๆแบบนั้นไหมเดี๋ยวต้องรอลุ้นกันฮะ นั่นนั่นนั่นแพลดเลยฮะ นี่นะครับของน้ำมิตรนะ โดนปลาขาวนะครับปลาตะเพียนมา4 ตัว4 ตัวน้อยๆเนาะ <laughs> หาอยู่หากินด้วยกันครับ การกักร่างแบบนี้ก็ จะทำกันทุกๆปีนะครับ แล้วก็จะลงกันช่วงหน้าแล้งแล้วนี่ค่ะ อันนี้คือทางตราดเนี่ยก็เรียกก่ำไม้โกมไม้นะครับ เราจะเอาไปทิ้งในคลองเนาะให้เหมือนกับทำโกมไว้ให้ปลาเข้ามาอยู่นะ แล้วพอเรามา จับก็เราก็มากักล่างปิดไว้สองฝั่งแล้วเราก็รื้อไม้ชุดนี้ออกนะครับ แล้วมันก็จะเหลือพื้นที่โล่งๆริมคลองอย่างนี้นะ แล้วก็ทอดปลากันครับ เอาละครับ ปึ๊บโอ้โหแตกสวยงามครับปากนี้ แหม ดูฮะ มันเป็นที่ซ้ายอ่ะมันกดตีนไม่ได้
มันเป็น ที่สายมันก็ตีนไม่ได้เลยแล้วปลามันก็ดุดไม่ได้ไง ปลามกเล่นไม่ได้อะ
ดูฮะ
ปลามันเข้ามาโดนแล้วจะได้เอาขึ้นบกไหมเนี่ย
<laughs>
มันจะหลุด มันจะหลุดตรงนี้ซะก่อน
รีบไวๆขอดูตัวหน่อยฮะเดี๋ยวแบตหมด <laughs> เหลือ 10% เมื่อกี้ ดูนะ
ตายหาหมดแต่จับแบบนี้
<laughs>
จับลงเงือกนี่ตายเกลี้ยงเลย
ดูฮะ นี่
โอ้ยงานหลุดจนได้
หลุด <laughs> โอ้ย เอ้ย หลุดหาย
โอ้นั่นโอ้ตัวเบลอเลย
ไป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  หมอไปแล้วครับขึ้นแล้ว เปรี้ยงเนี่ย <laughs> รูน้ำหมูโอ้โดนนะครับ นี่ ดุกธรรมชาตินะโอ้สวยครับ
เก่งวิทย์อ่ะ
<laughs> โดนนิ้วไปทิ้งนะน้ำหมูนะ <laughs> โดนแล้วครับ อ้าวโดนแล้วครับนี่ หมูนะ
ว่าก่อน ปลามันถีบเข้าไปนู่น
ขวัญกระชังแล้วครับนี่ หนึ่งตัวครับสวยเลย
เอายังแหไม่แตกอ่ะ
ลุงหมอก็เปิด หมายใหม่แล้วนะอันนี้ขยับลงมาข้างล่างหน่อยนะครับ ก็ หมายแรกเนี่ยก็รื้อออกแล้วนะ ไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่ครับเดี๋ยวย้ายลงมากัก ฝั่งสะพานหน่อยนะนี่ครับ นี่ หมายก็เป็นริมถนนใต้สะพานนะก็อยู่ไม่ห่างกันมากครับก็มันมี ตอไม้ล้มขวางคลองอยู่ครับเนี่ยก็เป็นก่ำปลาอย่างดีเลยเนาะแล้วก็รื้อออกหมดแล้วนะตอนนี้กำลังจะทอดครับ เดี๋ยวมาดูกันครับก็มี น้าๆลุงๆเข้ามาเพิ่มอีกเนาะก็แห่ใครแห่มันนะครับวันได้วันเอา พานมิตรก็นู่นหนาวอยู่นู่นนะ <laughs> จับปลาได้ก็ปล่อยไปหายนะ <laughs> อ้าวเนี่ยครับมาดูลุงหมอกันนะโอ้โห มันเลอะเลยอ่ะ โอ้โหนี่เด็ดครับ เดี๋ยว โอ้แหมหมานเลยนะ ลงคนแรกนะโอ้โหนี่ฮะ ใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ หมายนี้ก็พานมิตรลงทีหลังพวกนะฮะ <laughs> ก็โดนปลาใหญ่ๆกันไปแล้วนะ พานมิตรลงมั่งแล้วนะไปดูกันครับ
เจอป่ะ เจอแล้วไหม
นั่น
โอ้
โอ้ย
โอ
แม่
โอ้ย
้ยน่าวะเฮีย ตัวนี้โลฟ้า
ช่อน
โอ้
โอ้ตัวนี้กูพูดดีเว้ย
ใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ นี่
กล้อง
โดนแล้ว
โอ้ อันนั้นไม่จับ
ไปเลย
ปลาช่อน
ไปทางแหเลยไหม
เออไปทางไหนไปทาง
ปล่อยรุดนี้กันเนี่ย
เออ
จะปล่อยได้
อ่ะ อะไรอ่ะ
หาย
ฮะ
ฮะ
หลุดเหรอโอ้ยยังอยู่ <laughs> นึกว่าหลุดอีกแล้ว <laughs> นี่ครับโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลยนะ
ดอกมันนี่ก็งามเลยนะ เอาแหทอดกันสั่งอีก
เบ้อเร่อเลยนะ
โอ้สวยด้วย มันตัวนี้โลฟ้า จับขึ้นมาแล้วพวกมันหลอกกัน
เยี่ยมครับ ดูแล้ว นี่ฮะ โอ้โอ้ ช่อนใหญ่นะครับนี่ โอ้หมันๆครับ
เราซิม
หมอโดนอีกแล้ว
เราซิมเลย
โอ้หมานครับ คนเดียวเลยนะปลาดุกวันเนี้ย <laughs> เนี่ย
ปลาดุก
คนเดียวเลยนะหมานปลาดุกอยู่คนเดียวฮะ
หักเงียงเลยดู
โอ้ย คนเดียวเลยครับสองตัววันนี้ปลาดุก
โอ้ดูใช่ไหม
ก็อยู่ริมคลองนะหาอยู่หากินด้วยกันครับวันนี้
แค่ที
<laughs> บรรยากาศหมายเนี่ยเป็นคลองธรรมชาตินะคลองน้ำจืดครับ โอ้น้ำหมูโดนเบลเลอร์เลยครับดุใจนะ ดุคลองนี้เนี่ยดุนะโดนกันทั่วหน้าทั่วตาแล้วนะโอ้ โคตรดุฮะดุคลองนี้ ลุงหมอกลายเป็นเซียนปลาดุกแล้วฮะวันนี้ ขนาดเก็บแหขึ้นนะดู <laughs> ยังติดมาอีกตัวอ่ะ โอ้ คนนี่จะหมานเนี่ยหมานจริงๆอะ <laughs> ขนาดว่า ปลดออกจากแหไปสองตัวแล้วนะ แล้วดึงแหมาจะเอามาสะบัดใช่ไหมยังติดมาอีกตัวงั้น <laughs> โอ้ ดุกธรรมชาติครับ นี่ฮะ
เนมโดนปาก
ดุกของลุงหมอนะเซียนกลายเป็นเซียนปลาดุกไปแล้วครับวันนี้ โอ้ยหมานปลาดุกอยู่คนเดียวเลยนะ <laughs> หาอยู่หากินแบบวิถีพื้นบ้านนะครับ กับการกักร่างหว่านแหกันนะครับวันนี้ ดูแต่น้ำมันลึกตรงนี้นะ น้ำหมูล้วงมาจากแหนะโอ้ โหดูสวยบุบเลยอะ <laughs> เอาอย่าโชว์นานนะ <laughs> รีบไป โอ้ย ปลาดุกเยอะมากๆครับหมายนี้นี่โดนกันไปหลายๆตัวแล้วนะ โดนฮะ นี่ สองตัวนะปากเดียว <laughs> ตัวนี้ย่อมหน่อยเนาะ นี่ครับผม <laughs> สองตัวติดๆนะหมูโดนฮะ ดูพานมิตรนะครับปลาอะไร โอ
โอ้ย
้เหลืองเลยนี่ดุกอุ้ย
อันนี้ปลาดุกอุ้ย ฮะ
เหลืองอ้อยเลยฮะ โอ้ โดนอีกแล้วนะครับนี่ พลานมิตรนะน้ำมิตรฮะ ช่อนฮะยกสูงหน่อยนี่โชว์หน่อย ก็โดนเรื่อยๆนะ นี่ตัวก็เริ่มบางๆแล้วนะครับแต่ก็ยังมีพอมีอยู่เนาะก็ทอดกันเรื่อยๆนะ เดี๋ยวพามาดูปลาของ ลุงเขากันนะนี่ดูลุงอู๊ดก่อนเลยฮะ เกือบเต็มถุงอวนแล้วมั้งเนี่ยคนเดียวเนี่ยเซียนปลาดุกนะโอ้โหดูครับ1 2 3 4 ตัว <laughs> โอ้ สุดๆครับผม อุปสรรค ของการทอดแหวันนี้ก็คือไอ้เจ้าดอกเจ้าลูกของต้นกฐินเทพานะครับ โอ้ติดกังเลยฮะ หวานขึ้นทิ้งนี่ปลดกัน เกือบครึ่งชั่วโมงอะ <laughs> จะหวานได้แต่ละทีนะ เดี๋ยวไปดู กระชังของน้ำหมูกันบ้างฮะ ดูฮะ ไอตัวแฝนกระชังงงจะหักแหล่ไม่หักแหล่อยู่แล้วนะ เดี๋ยวดูนะได้มากได้น้อยครับ ดูนะของน้ำหมูครับนี่ โดนปลาดุกสวยๆนี่4 ตัว 5 ตัวมันก็4 ตัวเนาะ โห ไซส์ขนาดนี้นี่สุดๆเลยฮะปลาดุกนะ นี่ครับดู หาอยู่หากินแบบพื้นบ้านครับ <laughs> หากินแบบบ้านๆเนาะชีวิตบ้านๆวิถีบ้านๆนะครับนี่ สุดๆเลยฮะ อ่ะกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาดูกันฮะ ผมกับพรานมิตรได้อะไรบ้างครับวันนี้ ดูนะ นี่ โอ้นี่ทั้งปลาดุกปลาช่อนนะ ครบเลยครับวันนี้ ก็วันนี้ก็เหนื่อยมากๆเนาะกับการกักร่างทอดแหนะครับ ปลาวันนี้ก็ได้พอมื้อนะตอนนี้ก็ได้อยู่ได้กินนะครับดูตัวนี้ฮะ โอ้ ช่อนใหญ่นะ เยี่ยมครับ แล้วก็นี่ครับปลาดุกอุยตัวหนึ่งครับผม ช่อน3ตัวนะแล้วก็มีปลาเล็กพวกปลาขาวปลา ซ่าปลาขี้ขมนะครับ อันนี้ปลาตะกับหรือปลาหมอช้างเหยียบเนาะ ก็ นี่ดุกอุยนะครับ ตัวสวยเลยก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับการหาอยู่หากินแนววิถีพื้นบ้านแบบนี้เนาะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้เนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเนาะสวัสดีครับ